เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนกับผมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดสำนักสงฆ์ของปู่ยอดสว่างเนาะพี่น้องเนาะปู่สำนักสงฆ์สว่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือศาลปู่ศรีโทญาศรีปทุมมาเนาะพี่น้องเนาะที่มาตามแนวทางเลขเด็ดของปู่สำนักสงฆ์ ไปรับไปส้มไปเบิ่งไปฟังน้ำกัน แต่ว่าช่วงนี้ปูก็ยังมีแขกอยู่เนาะพี่น้องเนาะปูก็ยังมีแขกอยู่
บ่เอาไปได้ลูกเอาแต่เทียนใส่กันหลวงสามมาใส่เดี๋ยวมาใส่สามเดียวขึ้นมาข้างใส่ตู้ไว้จับไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอตัสสะสังฆัสสะนะโมตัสสะของพระพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้าไปแล้วของพระพุทธเจ้า ที่เขาขอทุกข์ไปสัตว์เสด็จชกมาขอสัพพะทุกข์สัพพะโรคสัพพะภัยจากจังไรเพียที่คน
หาบางอย่างหรอกมืออื่นนี่ก็ได้แล้ว
มื้ออื่นนี่ติ
มืออื่นนี่สิมาเอาเลขเด็ดของปูเนี่ยนะเอา
มื้ออื่นวันที่หนึ่งบ่
อื่นวันที่หนึ่งเอาตัวเด็ดเด็ดๆน้ำของปูนี่
อืมอันนี้
มาหาตัวดีน้ำปูเอาดอกไม้มันก็เหี่ยวเด้
เออมาหาตัวดีน้ำปู ที่เอานั่นไหม
ไปหาเอาทางนอกบ่มีบ่
เอาเงินเทวดา
ไม่อยู่ทางน้ำแข็งเขาเปล่าเลยอยู่ทางน้ำแข็งหน่อยอยู่สองอย่าง
บ่ได้ดอกไม้เพราะว่ามาแต่ตรง
อืมได้เรียนมาประจำบ่เจ้า
บ่แล้วมาแต่มานี่ละ
มาดูอยู่บ่
ว่ามันได้สิบปีหรือว่าอีเขียน
มาตะบานใดแล้วพ่อ
ครับ มาจากคำสวรรค์ คำเท
โอ้
เป็นอยู่คำสวรรค์ขอยอยู่คำบอน
คำจะว่านคำบวนเลาะๆกัน
อืม
ล็อกกัน
เขียนเนี่ยเป็นยังไงอยู่ดีไม่แห้งบ่เคยเขียน
ได้ อันได้ระบตัวดีน้ำปูเอาระบ
ตัวเนี้ย
เพิ่นทันได้บอก
อ้วน
ตัวเนียน
ปู ปู
อยู่กับหลาน
เนียนบ่
ข้างในบอก
เจ้า ปูเนี่ย
ปูเนียนบ่
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอ้วน มันเนี้ยมันขายของอยู่นะ
คอนน้องยิงสิ
โห
ให้ลูกให้หลานจักเทื่อได้เถอะอันนี้เพิ่งให้แต่ลูกหลานผู้อื่นนะ
เอา เอา
ให้มันจะเข้ากูไปติดไว้
เอาคันมาหาปูนี่ถือตลอดมันบ่แม่
อัน
ฮะ
มาตั้งแต่โดนแล้วก็ถืออีหลี
โอ้สุอันงวดที่แล้ว
ถือกันบ่
แม่นค่ะ
นั่น
อืม
ซื้อสี่สองเขาดันออกสี่สาม
ว่าทั้งหันกู
ไปเข้าไป
ให้เก้าสาม
โอ้แสโอ้แสดงว่ามาหาปูได้โชคตลอดตัวดิมาหาปูได้โชคตลอดถือตลอด
อัน อันมาสองเที่ยกัน
มาสองเที่ยก็ถือสองเที่ยได้บ่
แม่นอยู่ค่ะ
ปาดมาสองเที่ยถือสองเที่ย
แต่ว่ามันโดนและเด้
เออ
หลายปีแล้ว
โอ้แต่หันแต่แต่บ่ใครมาเนาะ
ไม่ยังแม่ เดี๋ยว
โอ้
ไม่แห้ง
อันสิมาเบิ่งอันดวงชะตาสิมาอาบน้ำมนต์น้ำปูพร้อมค่ะ
อืม ปูก็บ่ ปูก็บ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ ปูก็บ่ว่างมีคนมาตลอดมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจังไดแน่นี่
นี่ยังบ่ทันอาบมันเป็นหยัง
เอา ทั้ง
มีมาหาปูตลอด
ดวงบ่ดีทั้งมีแต่โรคแต่ภัยนี่ปู
อันดวงบ่ดีก็สิมาเบิ่งอยู่
ปูเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ
แต่เจ้าของดวงเจ้าของก็ยังบ่เดียวบัตรมันมันมาจังซั่น
มาหาอยู่ปู
กูสิตรวจให้กูสิพามาตรวจให้
อืม ผู้ไปกับไปผู้มากับมาตัวนี้มาตลอดตัวนี้
ค่ะ เอามาพุทโธ
เนาะ
อาบผ้าบ่
บัตรมา
อ๋อมาตลอด
เปลี่ยนอาบ แบบนี้เลย
ไม่ไม่
บ่หนาวดอกปู
เอาบัตรประชาชน
ผู้หนึ่งเมียผู้หนึ่งมา
มานี่สิ
อันนี้อยู่บ้านใดครับนี่
ให้มันมีหยังมีหยังน่ะอันเจ้าของมึงเจ้าของก็ยังดวงบ่ดีเลยสิมาให้กูนี่เบิ่งดวงอีกมันก็บ่ดีคือเก่าตัวอีก
โอ้อยู่ฟังโค้นพ่อน่ะ โอ้มาไกลต้นมาไกลอยู่ตัวนี้
ให้มันดีตัวปู
กูสิเฮ็ดให้อยู่นี่มันดีเนี่ย
อืม
จ้าให้มันดี
อืม
เอาพี่น้องถ้า
ไปเปลี่ยนผ้าให้นี่ไป
ถ้าเบิ่งแนวทางก่อนเด้อ
กูจะถ่ายบัตร มาเขียนให้
รอสักครู่ปูไม่ว่าง
ข้างหลังบ่อ๋อบ่เปลี่ยน
บ่บ่เปลี่ยน
เออเอาเดี๋ยวกูถ่ายบัตรมาก็ถูกแค่ผูกแขนได้อะ
ปูยังบ่ว่าง
คนเมื่อรถบ่ไม่ใช่มาบ่
ผมมอใจมากค่ะ
เมื่อใช่เลย
อืม มักว่าพ่อเห็นว่าปูติดไว้ล่ะเห็นว่าขึ้นละหัน
เปลี่ยนแต่เสียแค่เงาอยู่ค่ะ
เอาเบิ่งอยู่ไกลๆก็ได้พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวที่เข้าไปใกล้ๆ
หนึ่งเจ็ดสอง
ศูนย์อหย่างศูนย์เจ็ดสองตัวหนนา
เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสองตัวว่า
หกสี่ห้า
อ่าแปดห้า
ตู้เจ้าว่าอาบน้ำข่อยบ่
อาบก็
เอาพี่น้อง
อาบตัว
เจ้าบ่เฮ็ดบ่
ปู
อาบ
ก็บ่เป็นหยัง
อาบนี่เนี่ย
โอ้ปูปูพ่อมาอาบน้ำอะ
อาบน้ำมนต์ตัว
เอ้ยอาบน้ำมนต์โอ้
อาบน้ำมนต์
โอ้มาอาบน้ำมนต์เด้อพี่น้องเอ้ยกับปูสำนักสงฆ์สว่างนี่รู้ว่าปูยอดนี่
แล้วก็ยาล่างจะให้
อืม
โชค
แม่เพิ่นมาย่ามใดก็ได้โชคย่ามนั้นเอ้าแม่อันงวดนี้มีตัวมักบ่นี่
หือ
มีตัวมักบ่อันผู้ผู้แม่มาหาปอย่ำโอ้มาหาปูย่ำใดได้โชคย่ำนั้นแหม
มักตัวท่านใต้อยู่แล้วค่ะ
แปดห้าบ่
ว่าอันเพิ่นว่องไว้นั่นแหม
โอ้ตัวว่องไวหกสี่น่ะ
ค่ะ
งามอยู่ดิ
ค่ะ
อืมวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสองหกสี่แปดห้าปูวงกลมให้หกสี่
จ้ะ
แม่มากตัวหกสี่แมันบ่
แม่นค่ะ
แม่มาหาปูสองเทียก็ได้โชคสองเทียอืม
แม่นค่ะ
โอ้
มางวดหนึ่งมางวดมางวดแรกข้างล่างข้างบนเพิ่นให้
สาดงวดแรกเขาทั้งล่างทั้งบนน่ะ
แม่นค่ะ
ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยเห็นบ่
มานี่มาผูกแขนซะก่อน
อัน
โอ้
มันจะ
ได้แต่ว่าผู้ขาก็บ่มักซื้อเลขหลายนะ
ครับ เอาเขามาแล้วครับ
ก็เลยซื้อพอได้ฟังก็ถืออีหลี
ครับเขามาแล้วครับเอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
ค่ะ
พอเพิ่นเขียนมามันถึง
มึงน่ะมาแต่โดนปีแล้วเพิ่นยังจำชื่อได้
สุขมาเร็ว
อืม
เจ้ย
จำได้อยู่ติ
อะมา
เห็นอยู่บ่ได้สิ
ปู
ไม่หยัง
อันอันปูว่าจังใดมื้ออื่นมันสิออกมันสิบ่ทันเด้อปู
อัน มาเบิ่งลูกนี่ล่ะค่ะ
มันเป็นหยัง ส่งเบิ่งอันไทยเบิ่ง
โอ้ยมาเพิ่นนั่นปาดถือผู้สาวใส่หั่นล่ะไปย่างน้ำยามใดก็เป็นยามนั้น
อืม คือวางสัตว์เนาะบัดเนาะ
ก็มาเฮ็ดน้ำปูนี่ล่ะเศร้าแล้วไปหาเขาก็เป็น
อืม เป็น
อ่า
ยา
อีก
เดี๋ยว
ทวงอีก
อ๋อ
จอดให้บ่ยากดอกวัน
จังซั่น
อืม
มาต่อยคือเก่า
เออ
กับเปลี่ยนคือเก่า
สองปีละเด้แต่ว่าเป็นสี่เทื่อนี่ไปหาเขายามใดเป็นมาโลด
อืมโอ้แสดงว่าปูนี่ แก้ฮอดของตัวนี้
ปู่นั่นเพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดให้
อืม
เฮ็ดให้ก็เซาเซาแล้วก็อยู่ดีมีแรงแล้วพ่อแม่ก็รับสมรักษาเนาะยั่วเหย้าเอาก็อยู่บัดนี้ก็โต
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแอดก็ได้เขียนได้ลอกมาใหม่แล้ว เพราะว่าของปูมันถึกน้ำศูนย์เจ็ดสองแล้วก็หกสี่แปด
มันอยู่ไสล่ะบัดนี้ครับ
อยู่บ้านมันบ่มา
ห้า ปูวงกลมให้หกสี่แล้วพี่น้องเด้อ
บ่ต้องเอามันมาดอก
เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
อย่าเอามันมา
มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งปูว่าฝ่าวมาเบิ่ง
เอาอันนี้ก็มา
โอ้ยเป็นแต่ดีแต่ซุ่มแน่แต่ยามใดสิได้แยกยามใดสิได้อยู่สบาย
มันสิหาซื้อบ่ทันว่าซั่นปูว่า เอาถ้ามักเลข ขีกก็คือ
งามๆก็ได้มา
เจ็ดสองคู่ขีก
ก็มา
ถ้ามักคู่คู่นี่ก็คือ
ของบ่ดีบ่เซาหรือบ่เซาจักเทื่อ
หกสี่เลขคู่นะพี่น้อง ถ้ามักคู่ขีกก็แปดห้าเอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็ไปหาจับสลากกินแบ่งกันบ่มักก็ผ่านไป ตัวเลขเป็นแค่แนวทางได้อพี่น้อง ปูบ่ใครว่าง ปูหอดบ่ว่างเอาสุกๆมันๆเรื่อยๆให้ปังๆกัน
ซื้อเหรียญมัน
ทีม
อืม
ห้องแต่น้องทีมน้องทีม
วันนี้อันอีอันมันติดด้วยอีหยังชื่อเหรียญมัน
ชื่อสองชื่อมีชื่อปุกกับชื่อแพมที่พามากับปู่มาอยู่ที่เลกนั่นล่ะปู่ผู้นั่น
เอา มื้ออื่นสี่โมงแรงขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสุผู้สุคน
ชื่อปุก ชื่ออันไทไทบ้านเขาเจ้านั่นห้องชื่อปุก
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้ อ
แต่ว่าเพิ่นมาตั้งใหม่เป็นแพม
เอาขอบคุณขอบคุณ FC สุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ปุก
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม